หนึ่งทริคชนะใจคู่ชีวิต นั่นก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ วันนี้ทริคเล็กๆ แต่ว่าหลายๆ คนไม่เข้าใจนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปที่คำถาม วันนี้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ฟังที่ดีจริงๆ กับคู่ชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าบางทีกลับบ้านไม่ตรงเวลาหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะตั้งคำถามเขาเนี่ย เราถามนะคะ เพื่อที่จะให้เขาตอบในแบบที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอยากจะให้เขาตอบด้วยความจริงใจนะคะ ด้วยปัญหาที่เขาเจออยู่จริงๆนะคะ แล้วเราพร้อมที่จะแก้ปัญหานะคะ ในสเต็ปต่อไปนะคะ เพราะนั้นลองกลับมาถามตัวเองค่ะ เพราะว่าคนส่วนมากนะคะ มักจะถาม <laughs> ถามไปนะคะ จริงๆก็บอกตัวเองว่าฉันก็ฟังนะ ฉันก็ฟังนะ แต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไร ฟังเพื่อที่จะให้เขาตอบในสิ่งที่เราอยากจะให้ตอบมากกว่า ถ้าตอบไม่ตรงคำถามนะ ตาย อะไรประมาณนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ลองกลับไปเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วก็ฟังนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหา หาข้อตกลงร่วมกันนะคะ แบบนี้ดีที่สุด